เอาละครับท่านผู้ชมครับก็เกมที่น่าเล่นมากๆเลยนะครับทุกคนทุกคนว่าปะ อาจจะเป็นเกมเหมือนเกมแบบฟักไข่ แบบมีไก่ออกมาแล้วก็ต้องทำฟาร์มเลี้ยงไก่หรือเปล่ามาดูครับว่าเราจะสามารถฟักไข่ได้หรือเปล่าครับ หนึ่งทีแล้วทุกคน มาดูครับว่าไก่จะออกมากี่ตัวนะครับแล้วเราเนี่ยจะสามารถ ฟักไข่ได้หรือเปล่านะครับ มัน100 ทีแล้วนะ เดี๋ยวแป๊บนึง ผมขอใช้ skill ที่ผมเรียนมา ไป
A few minutes later.
เดี๋ยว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 นี่มันเกมฟักไข่หรือมันเกมหรือเป็น โปรแกรมฝึกจะคลิกเนี่ย เฮ้ย300 ทีนะไม่ใช่ละ แป๊บหนึ่ง ผมว่าผมต้องการหาคำตอบเว้ยผมอยากรู้ว่า มันจะสื่ออะไรกับเรากันแน่นะครับ <laughs> เดี๋ยวนะ สเปคขั้นต่ำ Windows 10 Intel Pentium RAM 256 เมกสเปคแนะนำ Windows 11 Intel Core i9 12 900K หน่วยความจำ 64 กิก RAM 64 กิก กราฟิก RTX 406 โอ้โห เกมมึงแรงจัด อันนี้อะไรเนี่ย ไข่ทับ10ไม่มีคำไหนนิยามเกมนี้ไปได้มากกว่าคำว่าง่ายๆคำเดียวคำนี้แล้วเกมนี้เป็นเกมที่สมบูรณ์แบบในแบบของมันเองอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นความท้าทายคอนเทนต์หรือแม้แต่เพลงประกอบทุกอย่างล้วนลงตัวหมดเดี๋ยวนะ เพลงประกอบมีด้วยเหรอ แต่ด้วยความที่สเปคเกมแนะนำนั้นเกินกว่า <laughs> แต่ด้วยความที่สเปคเกมขั้นแนะนำได้เกินกว่าของผมมากไม่รู้ว่าสูงสุดแล้วไข่ของเราจะสวยขนาดไหน แต่แค่สเปคขั้นต่ำก็ได้รังสรรค์ไข่ที่สวยงามออกมาได้ขนาดนี้แล้ว เอาล่ะถึงเวลาที่เราต้องทำให้โลกนี้รู้แล้วว่าเกมไข่นั้น สนุกยังไง คุณต้องเก็บเกี่ยวประสบการณ์เองด้วยการโหลดมาเล่นเท่านั้น ที่สำคัญเกมที่ครบองค์ประกอบขนาดนี้มันฟรีจะพลาดได้ไง เย้ เขาเกมมันน่าจะดีจริงนะเนี่ยคือเขาคอมเมนต์แบบโอ้โห แต่ผมสงสัยว่าเกมมันมีเพลงประกอบจริงเหรอ อันนี้อะไรอ่ะ สนุกจนหยุดไม่อยู่เกมนี้ทำมาดีมากครับระดับ AAA แต่เปิดให้เล่นฟรีจริงๆคอมผมก็ไม่ได้ตกรุ่นนะครับแต่ปรับภาพระดับ <laughs> Epic ไม่ไหว ระดับแนะนำเขาโหดมากถ้าปรับได้คงได้เห็นเป็น แนะนำให้โหลดมาเล่นครับยิ่งเล่นไข่ยิ่งดี ยิ่งเล่นไข่เพื่อนยิ่งดี เฮ้ย อันนี้เข้ามาแบบแนวจริงจังเว้ยทุกคนรีวิวเกมไข่บทเรียนชีวิตจากก้อนกลมๆจุดเริ่มต้นของความงุนงง ครั้งแรกที่ผมได้เห็นเกมนี้เต็มไปด้วยความสงสัยเกี่ยวกับไข่ มันจะเล่นยังไงอะไรคือสิ่งที่เกมนี้ต้องการจะสื่อด้วยความอยากรู้อยากเห็นผมตัดสินใจโหลดเกมมาลองเล่นดูการเดินทางแห่งการค้นพบ เริ่มแรกผมคลิกไปที่ไข่บนหน้าจอด้วยความงุนงงจะเกิดอะไรขึ้นไข่จะแตกออกหรือไม่เกมจะพาผมพบกับอะไร คำถามมากมายวนเวียนอยู่ในหัว คลิกไป300ทีไม่ทราบอะไรเลยเป็นเกมที่สนุกมากหาได้ยากจริงกับเกมที่ดีขนาดนี้แถมยังฟรีอีกด้วย คุ้มค่ากับเวลาที่เสียไปเลยอยากถวายเวลาชีวิตให้กับเกมนี้ไปเลย ใครได้เล่นเกมนี้แล้วบอกเลยตายไปไม่เสียชาติเกิดที่ได้เกิดมาพอผมได้มาเล่นเกมนี้มันทำให้เป้าหมายกับการมีชีวิตที่ผมเปลี่ยนผันไปอย่างมาก เขาอาจจะอยากตายเร็วขึ้น ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เกมโคตรจะดีมากๆมันทำให้ผมคิดถึงไข่สมัยเด็กที่แม่เคยต้มโอ้ย นั่งกดไปน้ำตาไหลไปโอ้โห พอคิดถึงไข่ที่แม่ต้มให้กินขอบคุณสำหรับเกมดีที่ทำออกมา เชี่ย เกมมันสื่อความหมายสื่ออารมณ์ผู้เล่นขนาดนี้เลยเหรอเชี่ยเป็นเกมที่โลกนี้อาจจะยังไม่พร้อมรับมันดีเกินกว่าที่มนุษย์จะสร้าง ที่มนุษย์จะสามารถทำความเข้าใจกับความรู้สึกนี้ได้ แนะนำว่าต้องลองดูสักครั้งแล้วชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปตลอดกาลให้100 เต็ม 10เลยโอ้ เชี่ยเกมมันสื่อความหมายเหรอ ขยี้แล้วขยี้อีก ขยี้จัดเลยอ่ะ เอาทุกคน ใครอยากเล่นก็ไปลองเล่นได้นะครับเกมชื่อว่าไข่นั่นเองนะครับเอก นะครับแถมมี skin แบบเฟียวๆด้วยดูดิ <laughs> ผมไปแล้วผมไม่ไหววะผมจะรั่วจริง
stream ทุกวันที่ช่อง YouTube นะครับ เวลา 1 ทุ่มถึง 3 ทุ่มครับผม แล้วมาเจอกันครับ